สิฉันเนี่ยจะพึ่งพาอะไรมายได้บ้างไหมเฮ้ย ฉันไม่น่า ตกลงให้แกแต่งงานกับมันเลย
เฮ้ยแม่ครับ แม่คิดมากเกินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยุ่งอยู่งั้นผมขอวางก่อนนะครับ
ไอ้นอนโอ๊ย ไม่แกจะออกไปไหนอีก งานบ้านแกยังทำไม่เสร็จเลยแกจะไปไหนอีก
ไม่จะไปเดินตลาดไงคะแม่ มายจะไปซื้อของมีของที่ต้องซื้ออีกตั้งเยอะแยะเลยอ่ะงั้นมายไปก่อนนะคะไมลี่
เอ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้ยมายวันวันแกจะซื้ออะไรนักหนา เฮ้ย หรือว่าจะไปซื้อเสื้อให้โจอีก หรือว่า จะซื้อเสื้อให้ตาน็อต เฮ้ยโทรหาตาน็อตดีกว่า ฮัลโหลน็อต ตอนเนี้ยมายมันออกไปซื้อของอีกแล้วนะแล้ววันเนี้ยไม่รู้มายมันจะไปซื้ออะไรให้ใครอีก
แม่ครับสัญญาณไม่ค่อยดีเลยครับงั้นผมขอวางก่อนนะครับ
เฮ้ยไอ้น็อตโอ้ย ฉันโมโหจนแทบจะบ้าตายอยู่แล้วก็ยังมาวางสายฉันอีกเหรอเอ้ย เฮ้ย ยี่ฟ้าฉันละโมโหมายจริงๆเลย
เป็นอะไรพี่นิดโมโหอะไร
ก็มายนะสิไปซื้อเสื้อให้อีโจแบรนด์ดังด้วยนะราคาต้องหลายพันเลย
พี่นิดพี่ดูผิดหรือเปล่ามายประหยัดจะตายไปมันจะซื้อของแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันจะดูผิดได้ยังไงฉันเห็นมากับตาฉันเลยแล้วฉันก็ไปบอกตาน็อตตาน็อตมันกลับบอกฉันว่าฉันคิดมากไปเอง
พี่นิดฉันว่าเรื่องนี้ น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันนะพี่
เข้าใจผิดอะไรอีกฉันเพิ่งเห็นมายมันเดินออกไปข้างนอกบ้านอีกแล้วแล้วมันบอกว่ามันจะไปซื้อของ ยายฟ้างั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะฉันจะไปดูว่าไอ้มายอ่ะมันซื้ออะไรให้ใครอีก ไปก่อนนะเฮ้ย
พี่นิดได้
มายกลับมาแล้วค่ะแม่
นี่มายแกยังรู้จักกลับบ้านอีกเหรองานบ้านทั้งหมดเนี่ยฉันเป็นคนทำหมดเลยนะแกเห็นฉันเป็นคนใช้เหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะแม่ ก็ช่วงนี้มันใกล้จะสงกรานต์แล้วมายก็เลยไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆมาให้แม่กับพี่น็อตเอาไว้ใส่ตอนขึ้นปีใหม่ไงคะ